Good morning สวัสดีโฮจิมินห์วันที่ 2 ค่ะทุกคนหลังจาก วันแรกที่เราได้ตะลุยกินอาหารที่เวียดนามนะคะ มีแหนมเนืองแล้วก็มีร้านอาหารที่แบบว่าตาม EP ที่แล้วเลยนะคะสำหรับตัววันนี้คือวันที่ 2 ที่เราอยู่ที่โฮจิมินห์นะคะ วันนี้ plan ของเราก็คือเราตั้งใจจะไปซื้อเสื้อผ้า แบรนด์เวียดนาม ซึ่งที่กำลัง mass ในประเทศไทยหนักมาก แล้วคนไทยอ่ะบินมาซื้อเสื้อผ้าที่เวียดนามกันแบบเยอะมาก แล้ววันนี้เราก็เลยอยากจะมาลองดูว่าเสื้อผ้าเวียดนามเนี่ยคือมันดีจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่านะคะ มาดูกันว่าวันนี้ถุงแป้งจะได้เสื้อผ้ากลับไปเยอะมากแค่ไหน แล้วก็เสื้อผ้าเวียดนามอ่ะจะสวยขนาดไหนนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาไปตะลุยดูนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ จะเที่ยงแล้วนะคะ ทุกคนเราก็หิวข้าวมากเดี๋ยวเราจะพาไปกินร้านดังของเวียดนามก่อนแล้วกัน คือเรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อของเวียดนามเหมือนกันมาถึงแล้วต้องได้กินนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ ก็รอสั่งขนมปังอยู่นะคะ แล้วก็ กำลังงงๆอยู่ว่ามันต้องทำอะไรยังไง
งง งงจริง ตอนนี้เราก็ได้ มาแล้วนะคะ เขาก็จะมีร้านให้นั่งกินด้วยเนี่ยข้างๆร้านตรงนั้นเลยนะคะ ผักดอง แล้วก็ผักคืออาหารเวียดนามคือให้ผักมาเยอะมาก ทุกคนดูมันใหญ่มาก แบบมัน
เอาไปแล้วนะ
เออเอาเลยเนี่ยมันใหญ่เท่าหน้าเลยอะ
เวลาสั่งคือเราต้องแบบ คือตอนสั่งอะแอบเห็นว่า
อะไรอ่ะ อ๋อ
เรียกใครวะ
เรียก ทุกคนเวลาสั่งนะคะ คือเราต้องไปยืนต่อคิวก่อน จ่ายตังก่อนแล้วค่อยไปเอาของนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ มันคือขนมปังอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เอาล่ะทุกคนขอตัวไปกินขนมปังก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเสื้อผ้าเวียดนามเลยนะคะ เราเดินมาเรื่อยๆตามถนนหนทาง เราก็จะเจอกับร้านนี้อีกแล้ว สีสันสดใสมาก แล้วก็มีอีกประมาณ 3-4 ร้านข้างหน้าเรานะคะ ดูฝั่งนี้เลย นี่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  ดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปถนนฝั่งนู้นดูว่ามีเสื้อผ้าแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ
เขาใหญ่ มึงฝั่งนี้ดีกว่าแสง
ประมาณ 715,000 ดอง ก็
เกือบพัน
เกือบพัน คนตอนนี้เราอยู่ที่ The New Playground นะคะ ตึกข้างบน ตึกข้างในเนี้ยจะเป็น มันจะมีทั้งหมด 4 ชั้นค่ะทุกคน พอมี 4 ชั้นแล้วใช่ไหมทุกชั้นเนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าหมดเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เขาก็จะมีจ่ายค่าลิฟต์นะคะ นี่ลิฟต์ แต่เรา จะจ่ายค่าลิฟต์ทำไมล่ะ เราก็เดินสิคะ <laughs> เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ เสื้อผ้า ก็จะเป็นแบบร้านแบบอย่างนี้อย่างนี้เลยนะคะทุกคน มีร้านนี้ด้วย ที่เราเพิ่งไปมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู จริงๆ เราจองเสื้อผ้าร้านหนึ่งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาเสื้อผ้ากันนะ นี่ค่ะทุกคนเราจะลองสองตัวนี้นะคะ น่ารักปะ How much? โอเค ทุกคนคือแบบว่ามันน่ารักมากไซส์ S เฮ้ย น่ารักอ่ะ เป็นไงคนเราได้มาแล้วจ้า นี่เลย ดีมาก ได้ประมาณ 3 ชุดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปชั้น 4 กันค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ ชั้น 3 ก็จะมีเสื้อผ้าผู้ชายด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าแค่มีแค่เสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ ชั้น 3 นะคะ ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูชั้น 3 กันค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 3 ของตึก The Playground นะคะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้ว เดี๋ยวเราจะลองไปดูตึกข้างๆดู มีเสื้อผ้าเหมือนกัน เราไม่ขึ้นไปชั้น 4 นะคะ เพราะว่าเหนื่อยแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันที่ตึกข้างๆค่ะ The New Playground ค่ะ โชว์หลังผ่าหลังใช่ปะ เออ เนี่ยชุดนี้น่ารักมากเลย เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะ feel แบบไปตีกอล์ฟ อันนี้ก็น่ารักเนี่ย ไม่หนูอะหนูสายนี้ไง แต่แบบจะใส่ไป เอ้า ไปไหนมาคะ
ก็อยู่แถวนี้แหละค่ะ ได้เสื้อมาสองตัวร้านนี้ราคาดี
อ๋อ อุ๊ยเจอคนดังค่ะ ราคาดีเหรอ ไปได้กระโปรงมา จะบอกว่าน่ารักมาก
เจอคนดังติดตามได้นะคะ มันหมวย.39นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันตายแล้ว
ถุงแป้งดอลลาร์39ค่ะ ติดตามได้นะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเราเดินดูเสื้อผ้าคือแบบ เหนื่อยมากแล้วก็เดินแบบเดินทั่วเดินถึงอะทุกคนนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะที่พาไปดูแบบเสื้อผ้าเวียดนามอะค่ะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจมาก็มาได้เลยเมืองโฮจิมินห์นะคะ เสื้อผ้าแบรนด์เวียดนามจะบอกว่าราคาดีแล้วก็ cutting ดีด้วยนะคะ แล้วถุงแป้งก็ได้เสื้อผ้ามาแบบว่า ก็ไม่เท่าไหร่ซื้อมาจาก 3 ล้านนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับถุงแป้ง .อะไร39 ด้วยนะคะสำหรับวันที่ 2 ในโฮจิมินห์นะคะ เราก็ได้ไปดูหลายแบรนด์เสื้อผ้าเลยนะคะ ผลปรากฏว่าก็จริงแบบที่เขาพูดว่าแบรนด์เสื้อผ้าเวียดนามน่ะดีจริงๆนะคะ ทุกคนใครสนใจก็สามารถบินลัดฟ้ามาช็อปเสื้อผ้าที่เวียดนามได้เลยนะคะ ร้านเสื้อผ้าเนี่ยก็ใจดีเหมือนกันนะคะ แบบให้ลองอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ทุกพรุ่งนี้วันที่ 3 ของโฮจิมินห์ถุงแป้งจะไปไหนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามถุงแป้งด้วยนะคะ ว่าวันที่ 3 ของโฮจิมินห์ถุงแป้งจะพาไปไหนสำหรับวันนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย